สวัสดีครับท่านไพบูลย์นิติตะวันครับ วันนี้พูดถึงบรรยากาศในการมาร่วมงาน มิสแกรนด์ นะครับผมทอล์ก กับทางการเมืองไทยนิดหนึ่งครับท่าน ว่าบรรยากาศวันนี้มีความรู้สึกแบบอย่างไรบ้างครับ
รู้สึกประทับใจนะฮะประทับใจที่ได้เห็น ลักษณะงานของมิสแกรนด์เนี่ยนะทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดซึ่ง ทุกคนก็น้องๆก็เป็นคนรุ่นใหม่
ครับ
แล้วก็ นอกจาก มาร่วมกันอย่างอย่างครบถ้วนแล้วแล้วยังมาแสดงความคิดเห็นกัน
ใช่
อย่างมากมายนะฮะ
ครับ
ซึ่งความคิดเห็นทั้งหลายนั้นเป็นความเห็นที่ดีทั้งสิ้นนะฮะที่ว่าเราต้องแสดงความคิดเห็นอย่างนี้ส่วนกระบวนการที่จะนำไปใช้ได้มั่งแบบไหนอย่างไรนั้นผมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องรับฟังนะฮะแล้วก็ดำเนินการกันต่อไปนะครับ แต่ว่าถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดี บรรยากาศของ ที่ผมสัมผัสนะฮะเป็นบรรยากาศของการได้แลกเปลี่ยนกันระหว่างคนรุ่นใหม่นะฮะกับผมซึ่งอาจจะมีเป็นคนรุ่นคนรุ่นใหม่เหมือนกันแต่มี
ครับ
มีก็เรียกว่ามี ประสบการณ์หรือมีอายุมากหน่อยนะฮะ
ครับ
แต่วิธีคิดก็ก็ก็พยายามจะคิดแบบเดียวกันอยู่แล้วนะฮะ
ครับท่านไพบูลย์ครับท่าน ช่วยฝาก การเลือกตั้งเนาะที่น่าจะใกล้ถึงแล้วครับให้คนไทย ให้พี่น้องประชาชนได้ออกมา ใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับแล้วก็ฝาก รวมทั้งฝากพรรค พลังประชารัฐด้วยครับท่าน
ก็ การ เลือกตั้งฮะก็คงจะมาถึงในประมาณกลางเดือนพฤษภา
ต้อง
เห็นว่าอาจจะเป็นสิบสี่พฤษภา ก็อยากจะให้ ประชาชนทุกท่านนะฮะ ก็ใช้โอกาสนี้แหละฮะนะฮะ ให้ท่านออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เพราะว่าการเลือกตั้งนั้นก็จะเป็นการที่ ทำให้เสียงของท่านนะฮะ ได้ผ่านการเลือก ผู้แทนเข้าไปในสภา แล้วก็จะไปตั้ง นายกรัฐมนตรีตั้งรัฐบาลกันต่อไป ก็จะเป็นอำนาจของประชาชนนะฮะที่เกิดขึ้นนะฮะดังนั้นทุกท่านก็ใช้อำนาจของท่าน ด้วยดุลพินิจด้วยวิจารณญาณของท่านอย่างเต็มที่นะฮะทั้งหมดจะเกิดประโยชน์กับประเทศทั้งสิ้นถ้าท่านออกไปเลือกตั้งนะฮะจะเกิดประโยชน์กับประเทศโดยตรงดังนั้นก็ขอเชิญชวนนะฮะ ว่าในวันเลือกตั้งก็ขอให้ประชาชนทั้งประเทศออกไปใช้สิทธิ์เลยส่วนจะกาพรรคไหนอะไรก็สุดแล้วแต่ท่านนะฮะแต่ว่าไม่ว่าจะเลือกอย่างไรก็เป็นประโยชน์กับ ประเทศทั้งสิ้นครับ
ครับท้ายสุดแล้วสุดท้ายต้องขอขอบคุณท่านไพบูลย์นิติตะวันครับ
ครับ